รักในรอยลวง
นี่ณาศิสอาสนมนตรีลูกชายของผมเองครับ
ไอ้สิ่งที่ฉันทำกับพ่อเนี่ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำถ้าเทียบกับสิ่งที่พ่อฉันทำกับฉันกับแม่ฉัน
ผมจะเอาคืนจากพวกมันมาให้หมด
ปกติฉันจะฝันค่ะ ฝันถึงเหตุการณ์ที่มีแต่คนตาย แม่ ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่ายังไง มันสับสนไปหมด
ยิ้มเข้าไว้นะครับ วันนี้จะได้เจอแต่เรื่องดี
ๆ เวลาที่คุณโกรธมากๆคุณทำยังไงคะ
แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองก็พอ แต่จงระมัดระวัง ที่จะแสดงออกมา
ความฝันของเธอนะ คืออะไร
ดิฉันอยากเป็นเลขาให้คุณศศิษย์ค่ะ ฉันเป็นคนต้นทุนไม่ได้ดีเหมือนคนอื่น ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จ ก็ต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ
กรรมการคุณศศิษย์อาสนมนตรี
แม่กำลังเอาในสิ่งที่มันควรจะเป็นของแม่กลับคืนมาต่างหาก
ผมจะไม่ยอมให้อาสนมนตรี ต้องพังเพราะเป็นมือคุณเด็ดขาด
มันก็แค่พังด้วยกัน
คุณคิดว่าผมจะยอมให้คุณทำอะไรง่ายๆก็ลองดู
พ่อแกมันแย่งทุกอย่างไปจากแม่ แล้วแม่ล่ะ แม่เคยได้อะไรจากพ่อแกบ้าง
อาสนมนตรีเป็นของเรา
ลูกต้องอย่ายอมให้มันเอาของเราไป
รักในรอยลวง